เดี๋ยวมันตู้อะไร <laughs> อันนี้คือตู้อะไรอะทุกคน Spawn Machine Empty What เฮ้ย ให้อะไรอะ Deposit Brainrot อะไรอะกด E You are not holding a brainrot เอาเหรอ อ่ะ เรา holding ตัวนี้ครับ คือมันต้องถือ brainrot ใช่ไหมอ่ะ ช่วงนี้เซเชียลเราเนี่ย เรียกได้ว่าเต็มไม้เต็มมือนะ <laughs> เต็มกระเป๋านะ โอเค อ่ะรอไปใส่ดู นี่คือตู้ใหม่อ่ะ ลองดูครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทุกคน ตอนนี้เหลือเวลาอีก 3 นาทีนะครับทุกคน ที่เรานะครับ จะอัปเดตเกมนี้ <laughs> เกมขึ้นครั้งแรกนะครับที่เราเนี่ยเข้ามาทันนะครับ เมื่อกี้อะไรพิมพ์อะไรมา thank you นะที่เริ่มต้นกันอะไรนะ <laughs> อะไรนะอ่านไม่ทันอ่านไม่ครบ ความเร็ว speed เราก็ 300 กว่านะตอนนี้ <laughs> ถือว่าค่อนข้างเดือดนะครับ แล้วก็จับขั้นต่อไปเนี่ยต้องใช้ 3 SP นะ โอ้โหค่าเงินอะไรก็ไม่รู้แล้ว ตอนนี้ <laughs> หลุดโลกแล้วนะครับ แต่ถามว่าพอใจไหม มันยังนะ มันยังนะ <laughs> แบบนี้ก็ยังนะครับ มันต้องเร็วกว่านี้อีก ซึ่งแน่นอนว่าเจ้า machine นี้ผมว่าน่าจะตอบโจทย์ผมแน่นอน ไม่รู้ว่าคืออะไรนะทุกคนนะ มาก่อนอัปเดตด้วย what งงมาก ปกติมันต้องมาหลังอัปเดตสิ แล้วนี่คือเขาให้ใส่ 3 ตัวได้ด้วยปะเราใส่แบบ ตัวนี้ อุ้ย 3 QD เลยตัวนี้เก่งไป นี่เซเชียลครับทุกคน เวล 2 ใส่เป็นตัวที่2ครับ เรียบร้อย ก็จะขึ้นเป็น Emerald Esox นะครับ เจ้าตัวบ้าน เจ้าตัวกรองนะครับ อ่ะ ขอเป็นตัวที่แตกต่างนะทุกคนนะ เฮ้ย นี่ไงจ็อบ <laughs> ใส่จ็อบลงไป ใส่เลย 3 ตัว ย่า เรียบร้อย โอ้โห ใช้เงินเยอะมาก <laughs> เยอะขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันคืออะไรอ่ะ Spawn Machine เขาบอก craft ก็คือรวมกันอ่ะ รวม 3 ตัวนี้นะอ่ะลองดู โอเค เสีย 3 ตัวถาวร ได้ครับ ไม่มีปัญหา กลายเป็น <laughs> กลายเป็นวัวดาวเสาร์ไม่ใช่ เป็นวัวตัวนี้ what โอ้ไม่คุ้มเลยทุกคน โอ้โห <laughs> มี cooldown 10 วิ เอ๊ะมันงงอ่ะ อ๋อ ต้องใส่ secret เหรอ ถึงจะออกมาเป็น Celestial คือเขาไม่บอกเราเลยอะว่ากี่เปอร์เซ็นต์ได้อะไร ใส่อะไรได้อะไรครับทุกคน อาจจะเป็นเพราะว่าอัปเดตยังไม่มานะ <laughs> เครื่องมาเฉยๆอ่ะ อัปเดตมาแล้วน้องนูบ อะไรมันเสียงอะไรเสียงอะไรหน้าตามันคุ้นๆ เฮ้ยนั่นมันระเบิดดีกว่าอ๋อหลบดีกว่า เกือบหลับไป เอาละบอมบาดิโลคอคดิโลอยากจะวางระเบิด brainrot ไม่รอด GG ครับ นูบอกผมจะนอนตกใจเม็ดเอ้า เฮ้ย อัปเดตเหรอเมื่อกี้ โอ้ <laughs> มีแอนิเมชันนะครับ โอเค อันนี้คือผมใส่ secret หมดนะ Alright we about start right after this คูณ 10 rate นะครับ radioactive event คูณอะไรอะ lucky อะไม่รู้ เราผสมมาเป็นอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ไม่เก่งเลยทุกคนตู้นี้มันอะไรเนี่ย ใส่ secret 3ตัว ได้ secret ตัวเดียว ไม่เห็นคุ้มเลย There is a new อะไรนะอ่านไม่ทัน new brainrot ป่ะเมื่อกี้คำสุดท้ายอ่านไม่ทันแค่เมื่อกี้โถอ้าว what <laughs> อยู่ๆก็อ้าวอยู่ๆก็ขึ้นมาโอ้ยเมื่อกี้มันเป็นคลื่นในนั้นคลื่นกัมมันตรังสีป่ะเมื่อกี้ โอ้สูงจัด โอ้ขนาดเราเด้งขึ้นไปข้างบนยังหลบไม่ได้นะครับใช่ไหม <laughs> โอ้นี่คืออะไรอ่ะ โอ้ทุกคนมีทางลับทางโอ้นั่นไง ขึ้นกัมมันตรังสีครับทุกคนทางลับทางใหม่ปะเนี่ยแต่รู้สึกว่ามี FC บอกว่ามันไม่ใช่ทางลับทางใหม่ <laughs> แค่ผมยังหาไม่เจออันนี้คือครั้งแรกที่เราเจอนะ So have you guys like radioactive อะไรมีใครชอบ radioactive ไหมผมครับแล้วนี่คือไปไหนเนี่ย <laughs> โอเค เอา speed ลดด้วยอ่ะตั้งแต่ we got a new event coming เนี่ย I want to know everything thing อ๋อตั้งแต่ที่ฉันมีอีเวนต์ใหม่เนี่ยฉันอยากจะรู้ความคิดเห็นกับของทุกคนมากเลยอะว่าทุกคนคิดว่ายังไงบ้างเนี่ยอุ้ยอะไรอ่ะ โย่ spawn radioactive social lucky box remember นะ DY มีโอกาส เขาเรียกว่ามีโอกาสเพิ่มขึ้น โอเคแสดงว่า DY นี่คือต้องเปิดในกล่องเหรอ มันอุ้ยหลบทันได้ไง <laughs> เมื่อกี้คืออะไรอ่ะเขาให้อะไรอ๋อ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 โอ้โหอ่ะ VIP <laughs> มี VIP บวกด้วยเออผมเห็นมาสักพักแล้วเห็นคนบ่นกันอยู่ โอ้โหโอ้ยนั่นไงนั่นไงเป็นกล่องรับครับเออผมเห็นสักพักแล้วนะโอ้ไวจัด ว่ามี VIP ใหม่นะครับที่โลกิน Robux เราอย่างรุนแรงมากไม่รู้ว่าจะมีเพื่ออะไรแต่เมื่อกี้อะไรเนี่ย bug กระเด้งครับทุกคนเฮ้ยเนี่ยทุกคนดูดิ complex spawn 199เวล99อ่ะ อยู่ไหนเอ่ย ผมต้องรีบไปครับโอ้ VIP ตรงนี้มันต้องใช้ Robux ใหม่อ่ะอะไรอ่ะเขาบอก remember นะ give อะไรนะให้ความลับเฮ้ยนี่ไงทุกคนอันนี้ป่ะ อ๋อใช่ครับอันนี้จริงด้วยทุกคน โอ้กล่องใหม่กล่องใหม่กล่องใหม่กล่องเขียวกล่องเขียว กล่องเขียวโอเคลบ <laughs> เสียวเศร้าเสียวไส้สุดๆนี่ไงทุกคนกล่องใหม่ อ๋อกล่องใหม่กล่องใหม่กล่องเขียวกล่องเขียวโอเคโอเคเจนเย็นเจนเย็นเจนเย็นอ๋อฉันอ่านทุกความคิดเห็นของทุกคนเลยนะ โอ้ดีมากเลยครับผมเอาเข้าบ้านก่อนดีกว่าทุกคน <laughs> โอเคเรียบร้อยอันนี้คือเป็นกล่องเหรอ กล่องอะไรอ่ะ เปิดซิเปิด เงย เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้มีโอกาส ได้เจ้าตัว DY ด้วยครับ 0.1% เมื่อกี้ดู มันมีโอกาสได้ตัวเทพด้วย เนี่ย เห็นปะไม่มีครับอันนี้ <laughs> ไม่มีโอเคเขาก็เสกให้รัวๆนะทุกคนนะอ๋อเขาบอกว่า community จะได้รู้อะไรก่อนใครด้วยนะแล้วก็ได้รู้อะไรที่เป็นความลับด้วยอะไรอย่างนี้เนาะถ้าเราจอย Discord ของเขาไปโอเคเปิดไหม ขอตัวนึงได้ไหมอะ นี่มัน <laughs> นี่มันแอนิเมชันเดิมดิพี่เราดูแล้วนี่ เนี่ย <laughs> จะฉายซ้ำทำไมส่วนเราเก็บกล่องเก็บกล่องโอเคเก็บกล่อง อัน <laughs> ตรายนะ โอ้ยนี่ไงเมื่อกี้มีดีวายอยู่ เทพีเสรีภาพ <laughs> อะไรครับเนี่ยว่าแล้วเชียว <laughs> มีเอเลี่ยน อะไรเนี่ย brainrot เอเลี่ยน ทุกคนโหผมไม่อยากเปิดนะนี่ผมพูดตรงๆ <laughs> มันกิน Robux อะ อยู่มอไลลี่โอ้อ่านไม่ทันอีกคือดูบิ๊กใช่ไหมอันนี้คือพลังแห่งดูบิ๊กใช่ไหม <laughs> Be careful to it in the legendary zone ฮะ legendary zone ต้อง careful อะไรครับมันต้องระวังอะไรครับพี่เฮ้ยหรือว่าอาจจะมี Easter egg ตรงนี้หรือเปล่าอ๋อหรือว่าเป็นในนี่ครับเป็นทางลับตรงนี้น่าจะใช่ครับทุกคน ยังเล่นไม่จบเลยเมื่อกี้โทษที ไปพุ่งเข้าไปสิพุ่งเข้าไปพุ่งเข้าไปแหวนโอเค เอาเด้งเฉยโอ้ผมไม่เปิดนะทุกคนไอ้เจ้าตัว Robux ใหม่อ่ะรู้ว่าเขา <laughs> เพื่อกิน Robux คนอ่ะทุกคนซึ่งตัว DY ก็คงจะแบบ เหมือนเกมอื่นๆเนี่ยเราเล่นเกมมาเยอะนะครับ Roblox เนี่ยแล้วพอหายพอกระแสหายปุ๊บเขาก็ <laughs> บิดยาวๆอะไรเงี้ย <laughs> ใช่ไหมขอไม่เปิดนะทุกคนนะ800 Robux นะครับโอ้โห หวานเจี๊ยบเลยใช่ไหม เผื่อๆตัวที่ผมมีอยู่เนี่ยอาจจะเก่งกว่าด้วยนะ <laughs> เพราะว่ามันไม่ได้เก่งที่ตัว DY ครับทุกคนมันเก่งที่เลเวลด้วยซ้ำนะครับ อะไรอ่ะเขาบอกหินอะไรอะไรมีใบอะไรมีใบอะไรใบอะไร UFO Lucky Block <laughs> คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวลองเปิดดูหน่อยดิ เฮ้ย โอ้ UFO ครับอันนี้เป็นสถานะใหม่ทุกคนเปิดเลย นี่เห็นไหมมี 0.0001% ด้วยแต่ไม่ได้ครับต้องใช้เหรียญ UFO ครับทุกคน <laughs> หายังไงเนี่ยอะไร JK JK อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเราเข้ามาโดยที่ไม่ตายแล้วเหรอ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมไม่ตายครับ จนผมไปโดนแดงๆอ่ะ โอเค มันก็ตายเหมือนเดิมเนี่ยไหนอ่ะ คืออะไรอ่ะทุกคน UFO อ่ะ อ๋อเดี๋ยวนะตัวเราทะลุครับนั่นไงโอ้โหนั่นชัดเจนหนูบอกอาเกนอีกแล้วอ๋อตัวเราแอบอยู่เมื่อกี้ <laughs> อ๋อตกลงมาครับ UFO งาเบเดเบเดฉันคือเอเลียนฉันคือเอเลียนงาหนูคือคุกกี้เอเลียนน่าจะมืดเลยอย่าบอกนะ <laughs> ว่าแล้ว วิ่งหนีในดาวเคราะห์เอเลียนโอ้ UFO ครับเมื่อกี้ใช่ไหม <laughs> คลื่น UFO เฮ้ยสวยครับวันนี้ โอ้โห นี่ผมบอกไว้เลยนะถ้าไม่ติดว่า ดูบิ๊ก Robux ระเบิดเนี่ยคือผมคิดว่าเป็นอัปเดตที่ผมชอบมากนะครับ คืออย่างน้อย VIP มันมีมาก่อนหน้านั้นแล้วไงแล้วพี่แกก็คือให้ผมเติมเพิ่มอะไรเงี้ยอันนี้ไม่โอเคนะมัน feel แบบบังคับนะทุกคน โอ้ดูทุกคน <laughs> UFO เมื่อกี้ของแท้ โอ้โหคลื่นใหม่ครับ คลื่นโอ้ยนั่นมันทำไมมันมืดๆอะทุกคนโอเคเดี๋ยวลองไปดูก่อนทุกคนเผื่อจะมีอะไรนะฮะนั่นแหละ Robux มันน่าเกลียดนิดนึงอย่างน้อยคุณก็เอาแบบ อ้าวไม่ต้อง VIP บวกอะ <laughs> มีอะไรอย่างอื่นก็ได้นะจริงๆแล้วโอ้พลังของ คลื่น UFO แล้วมีอะไรดำๆอ่ะข้างหน้าทุกคนต้องไปดูนะว่ามันคืออะไร น่ากลัวจัดอะน่ากลัวจัดๆเลยทุกคนดูไม่มีหน้ามีตาอ้าว ลืมไปว่า <laughs> เราไม่มี VIP plus <laughs> VIP บวกอะเอาล่ะทุกคนเจอหลุมดำหรือยังผมเจอแต่ UFO ครับตอนนี้หรือว่าหลุมดำอยู่ข้างหน้าหรอโอเคเดี๋ยวลองไปดูนะทุกคนนะว้าว ว้าวเดี๋ยว <laughs> ไวมากไวมากข้างหน้าจะมีอะไรเฮ้ย Easter egg ลับหรือเปล่า <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวผมลองทะลุ Easter egg ลับดูนะทุกคนนะว่าจะมีอะไรลับหรือเปล่าอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เอาครับ โยมีข้างหน้าตรงนี้ครับทุกคน มันคือกล่องโอ้ยมันคือกล่องอะไรอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวเราดู Easter egg ลับก่อน ว่ามันยังจะมีอยู่อีกหรือเปล่านะทุกคนนะเนี่ยทุกคนดูดิ เฮ้ย what คืออะไรอ่ะ อ๋อเอาระดับเซเชียลเซเลสอ๋อนี่คือหลุมดำทุกคน โอเคมีตัวใหม่นี่เอาใส่เข้าไปต้องใส่3ตัวด้วยโอเค จอบโอ้อย่าบอกนะเป็นคราฟหลุมดำเหรอโอเค อ้าว <laughs> อะไรเนี่ยแล้วคือ <laughs> ได้บ้านมาเนี่ยนะไม่เห็นเก่งเลยทุกคนบ้านไม่เก่งเลยอะโอเคครับเลยแปมแปมใส่มั่วมาปุ๊บ มันก็ไม่ได้อะไรเท่าไหร่แต่ว่ามันจะโอ้ได้เวลเยอะครับเวล100 กว่าทุกคนดู <laughs> เวลโหดจัดอะต้องรอ20 วิโอเคโอเคแล้ว Easter egg ข้างหลังนี้เป็นไงบ้างทุกคนดูดิ ดูดิ เฮ้ยเฮ้ยแดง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 แต่ว่าน่าจะเหมือนเดิมโอ้มีหลุมดำเพิ่มเข้ามาครับ มีคลื่น UFO นะฮะทุกคน นี่คลื่น UFO นะครับแล้วก็หลุมดำโอ้เกือบตาย ไหนทุกคนกล่อง lucky กล่องอุ้ยเนี่ย <laughs> ดูทุกคนอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ย โอ้มีกล่องสีม่วงด้วยเมื่อกี้ โอเคผมว่าผมกลับบ้านดีกว่าระวังคลื่น UFO นะทุกคนนะโอเคได้ครับ เรียบร้อยโอเคไปสุดนั่นแหละขึ้นเอเลี่ยนมา เอาดิ <laughs> วิ่งสู้ได้อยู่เมื่อกี้ <laughs> เราสู้มืออยู่นะครับอันนี้ก็กล่อง lucky block admin นี่ โอ้เต็มเลย <laughs> ให้เราเลือกเก็บอ่ะทุกคนโอเคเช้าแล้ว UFO ครับ สีม่วงช้าไปเลยดูดิ <laughs> เจอคลื่น UFO เข้าไปนี่คือแบบชิลเลยอะทุกอย่างใครต้องการดู cutscene อีกรอบไม่มีอะไม่ดูอะ นี่ <laughs> บินเลยถ้ามีคนบอกว่าไม่ฉันจะไม่เล่นมาอีกรอบหนึ่งโอ้โหดู <laughs> มีอะไรหล่นลงมาเยอะเลย พี่แกยังให้ดู cutscene นะ นี่อู้ตกใจตกใจตัวเราตกใจเงอสวัสดีครับผมอีกแล้วครับครับผมมีประมาณนี้เนาะอัปเดตใช่ไหม <laughs> โอ้ยเร็วมากเนี่ยมีขึ้น UFO นะครับถือว่าไวสุดๆไปเลยนะโอ้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยพวกเราทำได้5 ล้านคนเล่นแล้วนะโอ้ยเริ่มมานะโอ้ให้เวล100ครับตัวนี้เวล100ด้วยดู ตัวนี้เวล100โอ้โห QD สุดยอดมาก19 QD อ๋อย้ายกลับมาโลกแล้ว โอเคเรียบร้อยครับทุกคน โลกของเอเลี่ยนจบกันแค่นี้ โอ้โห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 มองมาเอ้ยเอ้ยเอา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  เอาใครเอาใครหัวเราะใครหัวเราะเอา <laughs> ใครหัวเราะ what แอบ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  เอา <laughs> what โอ้นี่มันจะตี 1ตี 2นั่นหลอนนะโอ้ตกใจหมดนึกว่าใครหัวเราะในห้อง อยู่คนเดียวด้วยครับโอ้โหหลอนหลอนหลอน โอ้พี่จะมาทำอะไรทำไมต้องทำเสียงหัวเราะแบบนี้ โอ้โหตกใจหมดโอเคหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรครับทุกคน <laughs> เป็นอัปเดตเล็กๆนะครับนี่อันนี้มาแล้วก็ให้แอดมินบล็อกนะครับแต่ว่าคลิปหน้าเนี่ยเขามีอัปเดตรับนะครับอัปเดตผีปีศาจตอนตี 4:30ตอนนี้ก็จบแล้วนะตอนเที่ยงคืนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมไปนอนพักผ่อนก่อนแล้วกันสีผมเอาไว้เจอใหม่ตอนมีผี <laughs> มันคืออะไรอีกก็ไม่รู้นะทุกคนนะจะพยายามตัดให้มันกระชับมิตรนะเพราะแอดมินมั่วมากแบบให้อะไรเต็มไปหมดเลย <laughs> แล้วก็พิมพ์อะไรเพียบเลยคือผมตัดไปเยอะมากนะครับเพราะพี่แกพิมพ์อะไรเรื่อยเปื่อยโอ้ตกใจหมดหน้าหาเดือฮักกันเนี่ยโอเคทุกคนเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าผม see you ครับ